ฝนมาแล้วจ้า บ้านคุณแม่ฝนตกอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า น้ำท่วมแน่ๆ เลย เห็นไหมคะ ฟ้ามืดเนาะ ฟ้ามืดจ้ะ ฟ้ามืด ฝนใหญ่มาแล้วจ้า ข้างหน้าก็จะมีฝนเด้อ ฝนมาแล้วเด้อ โอ้ย ถ้าตกก้อนนี้ก็แสดงว่าน้ำจะต้องท่วมสระเฮาแน่นอนเลย น้ำต้องท่วมแน่นอน แต่มันขาวหมดแล้ว แต่ถ้ามันแบบมืดแฮง <coughs> ไหนบอกว่าพายุไปแล้ว ไปยังไงคือมืดคักจ้ะ พ่อ ไปยังไงคือมืด ไปแล้วทำไมมืดจังเลย
เหลือแต่ร่องมันนั่นน่ะ
พายุไปจังไดคือมืดตึ๊ดๆ สิ
เหลือแต่ร่องมันนะ
โอ้ย ฝนใหญ่สิมาแล้วเด้อเพื่อนๆ เอ้ย เก็บผ้าเด้อ เก็บผ้า ฝนสิมาแล้ว ไผบ่ทันเก็บก็ไปเก็บเด้อ น้ำสิมาแล้วเด้อ ฝนจะตกแล้ว ฝนดี ถือว่าดีเด้เนาะ ดีบ่ ตกดี แต่ว่ามันบ่แฮงนะ แต่มันตกดี
เอา อยู่สองสหาย
อยู่เด้ อยู่เบิดทุกคนบ่ โอ้ย ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝนสิตกอีกแล้วจ้า พู้นน่ะ ทางวังสะพุงนี่มืดคัก เอราวัณเนาะ หรือเมือง หรือนากลาง ฮอดนากลางไปนี่
เออ นี่นะ จากบ้านนากลาง
เออ ถึงนากลางแล้วนะจ้า เพื่อนๆ จ๋า